แซ่บหลาย
เออแซ่บหลาย
น้องลาแล้วเป็นยู
อ่าร้านไอติม
แซ่บด้านโดนมากินไอ
ทูบเบอร์ ดัง
ร้านไอ
ติม
ได้เนี่ย
ติมแซ่บหลายค่ะ
ป่า
ตรงนี้คือที่ไหนนะ
ห้วยม่วง ห้วยม่วงเขื่อนเก็บน้ำ
ห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านค่ะเขื่อน
เขื่อนเก็บ
ข้าง
เก็บน้ำค่ะ
น้ำห้วยม่วงอำเภอภูผาม่าน
ข้าง
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่น
อันนี้สี่สิบบาทค่ะสี่สิบบาท
รีสอร์ทภูแคมน้อย
เน้นๆสี่สิบบาทอร่อยมากค่ะ
เน้นๆต้องเอาใหม่ๆเลยนุ่นน่ะ
ใหม่ๆเลยค่ะมะพร้าวลูกใหม่ๆ
เอาใหม่ๆเลยเอาอันนั้นน่ะเห็น
อ่อนเลยค่ะ
แม่ค้าก็สวยใจดีด้วยค่ะ
อ่า อันนี้ให้
พูดอ่ะ
ใครใครต่อไปพี่พี่เอื้องอันเดียวตามระดับอาวุโสอาใคร
สวยแบบง่ายเลย อันนี้พี่แมว
สีมะพร้าว
อะไร
สวยทั้งไอติมทั้งคนค่ะ
ค่ะ น่าจะอร่อยนะคะ ดูรูปลักษณ์แล้วน่าจะอร่อยค่ะ
อ่า
ชิมดู
ยัดเลยค่ะ
แซ่บ
ชิมหน่อยนะคะ
สวยๆค่ะ ตักอะไรทิ้งอะพี่
ตักไอ้
ถั่วถั่วไหมถั่วแม่ค่ะ
ถั่วลิสงไหมค่ะ
เอาไม่ไหม้นะ เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้เอาไม่
เอาไม่ไหม้นะ
ไม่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 
ไหม้
อย่าเอาอันไหม้มา เอาอันไม่ไหม้
จะได้
เจ๊ยังเหมือนเดิม
เอ
เย่ยังเหมือนเดิมคาลมคงหอด
ชาลมคมหอก
วันนี้มาเที่ยววันเด็กค่ะ
อารมณ์
แจกไอติมให้เด็ก
มีแต่เด็ก
เด็กๆรอคิวรับไอติมค่ะ
ๆอันนี้ เพื่อนเด็กๆของเราค่ะปอโท
เด็กบอด
อยากพอต้อง
นี่โทรเรียนโทรเรียนไม่ใช่เรียนโทนะโทรเรียนวันนี้การบ้านทำเสร็จยังกันมาแล้วไม่หมดเมนแล้วค่ะหมด
โทต้องโทต้อง เด็กๆวัยนี้
รุ่นนี้ไม่มีเมียน
รุ่นนี้ไม่มีเมน
ไม่มีเมน ไม่ได้คุยนะคะ
โมโนพอสก็ผ่านมาแล้ว
ไปเที่ยวไหนก็สบาย
กิจกรรมต่างๆทำได้เต็มที่ test test negative ว่า
ทำยังไงก็ไม่ท้อง
เอาลงไปเลยดิ
ทำยังไงก็ไม่ท้อ
สนุกสนานอย่างเดียว
ไอ้
นะคะบอกว่ารีวิวให้หน่อยค่ะนี่สี่สิบ
กับสามี จะสั่งโทษค่ะ
อ๋อนี่
บาท
คักคัก
ไงอ๋อช้อนเดียวกัน
เอาซ่อนเพื่อนก็จะกินอันเดียว
โอ้ยเอาช้อนก็สีเดียวกัน
กันก็ได้
เออ
ด้วยค่ะเป็นเมดค่ะเมด
ท่านมาเพราะว่าถ้วยเดียวกินไม่หมดค่ะ เพราะว่าได้เยอะมาก
พี่พี่ข้างไหนอะป้าปอเนี่ย
ช่องช่องตัวเอง
ไอไอศครีมมะพร้าวนะคะ
ช่องยูทูบตัวเอง
อร่อย
ก็เป็นไอไอ
วันนี้นะคะล่องแพวันเด็กค่ะ
เจอกินมา
อันนี้เพื่อนๆค่ะ
แม่พ่อฉันน้องกับบ้านได้คืออะไรได้
มากับนายพรานด้วยค่ะ
ที่บาทอ่ะ
ตอนนี้แพกำลังจะออกบรรยากาศนะคะ ตรงนี้อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ ไม่ไกลนะคะ ทางสะดวกไม่ได้ขึ้นภูเขา อันนี้หัวหน้าประธานรุ่นเหรอคะ
กระดาษ
มันเป็นโคนเก่า
อันนี้นะ
นะ
โคนโคนเก่า มันเป็นโคนเก่า
คนคืออะไร
ทำได้แบบกินนะ
โอ้โหได้ยัง จบย้อนเลี้ยงหมาให้กู
เขาซีล็อกยังซีล็อกน้ำเขาเบ้อ
แต่ว่าบ้านแต่ว่าบ้าน
ที่เราเราบ่อ่าน
ว่า
เอาน้ำแน่จี ซี่ซ้ ซี่แล้วซี่วานจักเทือ
เจ้าเสียไปยัง
จักเสือไปยัง
ย่านบ่ได้
ได้ไว้ก่อนเอากูซี่ได้ก่อน วานหนานี่กันนี่นี่ว่า
มีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
สามรอบสี่รอบ
แค่ได้แล้ว
ได้ยินเขาว่าเอาหยังเอาน้ำเบิดนี่
เดี๋ยว พี่พี่แดงกันแล้ว